เดี๋ยวนี้นะครับมาดู Honda Nova Tena นะครับ หรือว่ารหัส เอ็น แซด หนึ่งร้อยสิบ นะครับ อันนี้ เป็น Tena หนึ่งร้อยสิบ รู้สึกว่าจะเป็น อาร์ เอส หรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจครับ ของร้านเสี่ยเจมส์นะครับ คันนี้ ด้านหน้าจะเป็นแม็ก หกก้านนะครับ และด้านหลังจะเป็นแม็กสามก้านนะครับ ค่อนข้างหายากนะครับ แม็กสามก้าน มีการทำแคร้งสีทองด้วยครับ อันนี้เรือนไมล์สภาพเดิมๆครับ คันนี้สภาพค่อนข้างเดิมนะฮะ ด้านหลังเป็นแม็กสีขาว แม็กสามก้านนะครับ อันนี้ด้านขวาก็ ภาพอาจจะมืดนิดนึงครับ อันนี้เป็นท่อเดิมนะครับ ท่อไอเสียเดิม ทุกอย่างเดิมหมดครับ แต่บังโคลนหน้าเป็นสีเหลืองนะครับ นี่ช่วงท้าย นี่ครับ แม็กสามก้านครับ ด้านหลังเป็นดิสนะครับ ดิสเบรก พอดีดูมันเดิมๆดีเลย ขอพี่เจมส์ถ่ายซะหน่อยครับ สภาพ ก็ค่อนข้าง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จานเบรกหน้าเดิมนะครับ แคร้งเครื่องด้านขวาก็เป็นสีทองนะครับ ซึ่งเจ้าของเดิมเขาได้ทำการพ่นไว้นะครับ น่าจะเป็นเทน่า ไม่น่าใช้ อาร์ เอส หรือเปล่าครับ วันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ด้านหน้า ได้ทำการปาดบังโคลนออกไปนะครับ ด้านหลังรู้สึก หน้ายางหน้ายางหลังเป็นยางใหญ่นะครับ โอ้ยสเตอร์สเตอร์เดิมครับ พระอาทิตย์ครับ ยางหน้าหลังค่อนข้างใหญ่นะครับ แม็กหน้าแม็กหลัง หน้าหกก้านหลังสามก้านครับ ข้างหน้าดำหลังขาว สวิงอาร์มเดิมๆครับ ตรงนี้เป็น เสื้อฝานะครับ นี่ ก็ได้ทำการเก็บสีไปแล้วครับ เบื้องต้น ก็ คันนี้มีทะเบียนนะครับ เห็นว่าเสี่ยเจมส์ขายในราคาประมาณ หกพันห้าร้อย นะครับ อันนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นราคาถูกหรือแพงงั้นยังไงนะครับ แต่ว่าเสี่ยเจมส์แกว่าอย่างนั้นครับ ก็เลยขอแกมารีวิวครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ